มาครับทุกท่านนะครับ วันนี้จะพาท่องเที่ยวบวกทำบุญนะครับ ตัวแทนประกันกรุงไทยแอกซ่านะครับ
ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์
ผมเบนซ์นะครับ จากเพจประกันทันใจนะครับ
จะไปตัดต่ออีกทีนึง
แล้วก็ มีนะครับภรรยาและครอบครัวเด็กๆนะครับ วัดศรีดารามนะครับอำเภอทุ่งฝน จังหวัดอุดรธานีนะครับ เป็นพญานาคที่สร้างแบบเลื้อยขึ้นมาจากน้ำนะครับ ความสูง หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด เมตรนะครับ การสร้างเนี่ยจากผู้มีจิตศรัทธานะครับ ชื่อคุณหมอคีหรือคุณหมอคิสนะครับ ผมว่าจำไม่ได้นะครับ ท่านเนี่ยฝันด้วยนะครับ ฝันว่าเหมือนกับมีองค์พ่อปู่เนี่ยขึ้นมาเข้าฝันนะครับจำรายละเอียดไม่ได้ search ดูใน Google อีกทีนะครับผมอ่าแต่ว่าผมตั้งใจอยากจะมาอยู่แล้วเพราะเป็นทางผ่านกลับบ้านนะครับ ก็ชวนแฟนมาหลายครั้งครับ วันนี้ก็มีโอกาสนะครับ ได้เข้ามากราบขอพรนะครับ เสริมให้มีความสุขความเจริญนะครับ โชคลาภนะครับ ตามความเชื่อศรัทธาของเรานะครับ วันนี้ก็ขอแบบทำคลิปวิดีโอแบบสบายๆ ถ่ายไปผมก็กราบไปขออนุญาตไปนะครับ ก็เรียนเชิญนะครับ ผู้มีจิตศรัทธานะครับ ก็แวะเวียนมาได้นะครับ นี่ครับ นี่เขาก็สร้างขึ้นมาจากน้ำนะครับ เป็นสีขาวเกล็ดทองนะครับ จริงๆอ่ะภรรยาผมนะเขาฝัน
อากาศดีมาก
นะครับ ฝันเห็น
อันนี้มา
ฝันเห็นองค์พญานาคองค์นี้แหละสีเดียวกันเลย
เรียกว่ามาอะไรนะ
ทั้งที่ไม่เคยมานะครับ
มาขอขมา
ก่อนที่จะมานะครับ
นะคะกับ ได้กล่าวล่วงไป <laughs> ด้วยกายวาจาก็ตาม
ผมมาชวนมา เธอบอกไม่มาหรอก นะครับ ปรากฏว่าฝัน
นี่มาทำตาม
นะครับ ฝันว่าท่านมาในฝันเลยครับ
ตาม นิมิตนะคะมาขอขมา
เลย หาโอกาสมาจนได้นะครับ
ย่าที่นี่กันโอเคไปดูกัน
นี่ก็จะมีศาลพ่อปู่ศรีสุทโธ ศาลแม่ย่านะครับ แล้วก็ศาลปู่ฤาษีนะครับ มีศาลตะเคียนนะครับ ก็มีรู้สึกจะมีหลายศาลอยู่นะครับนะ นี่ครับความสวยงามนะครับ บรรยากาศร่มรื่นนะครับ ก็เป็นแบบเป็นน้ำนะครับ รอบๆนะครับ ก็มีการให้อาหารสัตว์แล้วก็ปล่อยปล่อยปลานะครับนะครับ บรรยากาศนะครับร่มรื่นมากนะครับ วันที่ผมมาเนี่ยไม่ค่อยร้อนนะครับ จะเย็นสบายมีลมพัดอยู่เรื่อยๆนะครับ บรรยากาศดีนะครับ นี่ครับธิดานาคีศรีดาจันทร์นะครับ แม่ย่านะครับ ขอพรเราก็มากราบขอพรกันนะครับ ธูปเทียนบูชาก็มีอยู่ด้านหน้าทางเข้าเลยนะครับผม ตามจิตศรัทธานะครับ บายสีอะไรเขาก็มีให้นะครับ ครับ ผู้คนก็มาเรื่อยๆนะครับ นี่พ่อปู่ศรีสุโธนะครับ อำเภอทุ่งฝนนะครับ ถ้าเลยเข้าไปในอำเภอบ้านดุงอีกเนี่ย ก็จะมีคำชะโนดอีกนะครับ หลายท่านคงรู้จักกันดีนะครับ นี่ครับ องค์พญานาคสวยนะครับ สวยสดงดงามนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็น ผมก็ไม่ทราบนะ เดี๋ยวจะพูดผิดพระอุปคุตหรือเปล่านะครับ เราก็เหมือนกับเซียนพระนะครับ แต่ไม่เซียนนะครับ นี่เด็กๆนะครับ ลูกๆหลานๆนะครับ จริงๆมีเยอะกว่านี้นะครับ แต่มาอยากมากันแค่นี้นะครับ บางคนก็อยู่บ้านอยู่นะครับ ไม่ได้มาด้วย เนี่ยสวย สวยสดงดงามครับ ให้อาหารปลาครับ มีปลานะครับ บรรยากาศดีนะครับ ร่มรื่น รู้สึกว่าคุณหมอเนี่ย ไม่รู้เป็นหมอหรือเปล่า แต่เขาเรียกคุณหมอนะครับ ที่ว่ามีองค์พญานาคมาเข้าฝัน และท่านก็มีจิตศรัทธาในการอยากจะสร้างนะครับ เนี่ย งบประมาณน่าจะสี่ล้านนะครับ ที่ว่าสร้างไปนะครับ ถ้าผมตัวเลขอาจผิดไปก็ขออภัยด้วยนะครับผมว่าไม่ธรรมดานะครับ เนี่ยจะแนะนำตรงนี้ครับ ใครผ่านมาลอดเข้าช่องนี้นะครับ จะเป็นถ้ำใต้ท้องพญานาคนะครับ แนะนำนะครับ ตรงนี้เข้าไปได้ สาธุนะครับสวัสดีครับ